สวัสดีค่ะเด็กๆ และในวันนี้ค่ะเจอกันอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ ค่ะและวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันเลยนะคะ คุณครูจะมีตัวเลขมาให้จำนวน 3 จำนวนนะคะใน 3 จำนวนนั้นมีเลข 5 เลข 6 และ 30 ค่ะ5 คูณ 6 เท่ากับ 30 หรือถ้าหากว่าครูนำ 30 หาร 6 ก็ได้เท่ากับ 5 และถ้าหาก 30 หาร 5 ก็ได้เท่ากับ 6 นั่นเองใช่ไหมคะและในสังเกตดูว่าความสัมพันธ์แค่ 3 ตัวเลขนี้นะคะ ก็จะสรุปได้แล้วค่ะว่าจำนวน 2 จำนวนคูณกันค่ะ ผลคูณที่ได้หารด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน 2 จำนวนนั้น ผลหารคือจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะเราไปดูในตัวอย่างข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ในตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะจำนวนใดที่หารด้วย 8 เท่ากับ 251 ค่ะเรานะคะก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองค่ะ ในความสัมพันธ์ของการคูณและการหารคุณครูก็จะนำ 251 ค่ะ มาคูณด้วย 8 ก็จะได้เท่ากับ 2,008 นั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ 2,008 หารด้วย 8 จะเท่ากับ 251 นั่นเองนะคะเรามาดูในตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะจำนวนใดค่ะที่หารด้วย 3 แล้วได้เท่ากับ 455 ค่ะคุณครูก็จะนำค่ะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร 455 ครูก็จะนำมาคูณกับ 3 นั่นเองค่ะ เมื่อมาคูณกันแล้วค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 1,365 ค่ะ ดังนั้นค่ะ 1,365 หาร 3 ก็จะเท่ากับ 455 นั่นเองนะคะเรามาดูข้อที่ 3 อีกข้อค่ะจำนวนใดค่ะ หารด้วย231 หารจำนวนใดเท่ากับ 30 33 นะคะก่อนอื่นคุณครูก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนกันค่ะจำนวนใดที่คูณกับ 33 ได้เท่ากับ 231นี่ก็เป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณครูก็จะสุ่มตัวเลขขึ้นมาค่ะว่าจำนวนใดที่คูณกับ33แล้วได้231 3คูณอะไรค่ะที่ลงท้ายค่ะที่เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข1ในหลักหน่วยนะคะคุณครูก็จะมาดูเลยค่ะว่าตัวไหนค่ะที่อยู่หลักหน่วยแล้วลงท้ายด้วยเลข1มีเพียงแค่3คูณ7ใช่ไหมคะ3 7 21คุณครูก็จะนำ7คูณด้วย33ค่ะ7คูณด้วย33ได้คำตอบก็เลยได้เท่ากับ231นั่นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะ231หารด้วย7ค่ะก็จะได้เท่ากับ33เช่นกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ153หารอะไรแล้วได้คำตอบเท่ากับ17เราจะใช้เช่นเดิมค่ะความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ จำนวนใดที่คูณกับ17แล้วได้เท่ากับ153นะคะ คุณครูก็จะสุ่มตัวเลขขึ้นมาค่ะ17จำนวนอะไรที่คูณกับ17แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ153ค่ะคุณครูก็จะสุ่มโดยที่ตัวเลขค่ะ17คูณกับอะไรแล้วลงท้ายด้วย3นั่นเองนะคะคุณครูก็จะไปเปิดแม่สูตรคูณที่แม่7นั่นเองนะคะ7คูณอะไรที่ลงท้ายด้วยเลข3เห็นแล้วใช่ไหมคะก็คือ7คูณ9นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณครูก็จะสุ่มตัวเลขก็คือ17คูณด้วย9หรือ9คูณ17นั่นเองนะคะก็คูณแล้วจะได้เท่ากับ153นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะ153ก็จะหารด้วย9ค่ะจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ17นั่นเองนะคะ และตัวอย่างอีกหนึ่งข้อของเราค่ะ 7,316 หารอะไรแล้วได้คำตอบเท่ากับ 1,829 ค่ะ คุณครูก็จะใช้นะคะความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเช่นเคยค่ะจำนวนอะไรที่คูณกับ 1,829 แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ 7,316 นะคะ คุณครูก็จะสุ่มค่ะสุ่มในการคูณในที่นี้นะคะก็คือ ก็คือค่ะ 9 คูณอะไรที่ลงท้ายด้วยเลข 6 นะคะ9 คูณ 1829 คูณกับอะไรนะคะ ที่ในหลักหน่วยลงท้ายด้วยเลข 6ครูก็จะไปดูที่แม่ 9 ค่ะ 9 คูณอะไรที่ลงท้ายด้วย 6มีคือ 9 คูณ 4 9 คูณ 4 36 เพราะฉะนั้นค่ะ 1829 ค่ะ ก็คูณด้วย 4 นั่นเองนะคะคุณครูสุ่มแล้วก็จะได้เท่ากับ 7,316 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ 7,316 ก็จะหารด้วย 9 นั่นเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ก็หารด้วย 4 นะคะ ขออภัยก็จะได้เท่ากับ 1,829 นั่นเองค่ะ โอเค และในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ทำแบบฝึกหัดเล่ม 2 ค่ะ ในหน้าที่ 33 34 และ 35 นะคะจำนวนทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันค่ะ ถ้าหากว่าเด็กๆคนใดค่ะที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเริ่มต้นได้นะคะ และในวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ